รถนักศึกษาดูแลอย่างดีไม่ได้ขี่ไปไหนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอที่โชว์รูมสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ โชว์รูมของเรามีอยู่2สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ สาขาที่2อยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 ตำบลพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ เจ้าของเดิมนะคะเป็นนักศึกษาจบใหม่อายุ 20 ปีนะคะ อยากเปลี่ยนรถค่ะ สภาพรถของน้องนะคะ ดูแลได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมสภาพรถโดยรวมของเรานะคะ มาดูด้านหน้าของเรานะคะ โคมไฟนะคะจะใสกิ้งเลยค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ จะมีรอยปิดสนิทเลยนะคะ จะไม่มีรอยแยกนะคะ ไม่มีรอยหินนะคะ มาดูยางใหม่นะคะ ยางก็เป็นแม็กเดิมๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลยนะคะ ยางของ Maxxis นะคะ มาดูในส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะมียางอะไหล่นะคะ นี่ค่ะ ยางอะไหล่เดิมๆเลยค่ะ ยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคะ มาดูสภาพภายในเลยนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เรามาดูคอนโซลหน้านะคะสำหรับเครื่องเล่น CD นะคะ ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น SRS นะคะ Airbag 2 ลูกเลยนะคะ วิธีการดูรถมือสองนะคะ เลขไมล์ก็สำคัญไม่แพ้สิ่งอื่นเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 25,000 กว่าโลนะคะเรามาดูระบบเกียร์นะคะ มีการดีไซน์ดีมากเลยนะคะ จะมีที่วางแก้วไว้ด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มือนะคะ ขวางกับเกียร์นะคะ TOYOTA YARIS ATIV 1.2e ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ รถคันนี้สีแดงถูกใจใครไหมคะ ถ้าถูกใจนะคะ ติดต่อเซลโอได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0832249456 ค่ะ คลิปหน้าเราจะมาแนะนำรุ่นไหนฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เซลโอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ